สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสโมสรโภชนากับพี่ป้อมนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าครัวกันแล้วค่ะ วันนี้พี่ป้อมมีเมนูอาหารต้านอนุมูลอิสระมาฝากกันนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่าปลาชิงช้างลุยสวนผลไม้ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีปลาชิงช้างนะคะ เลือกแบบที่ไม่ปรุงรสค่ะ มีกุ้งแห้งป่นสำหรับเมนูนี้ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ก็เพราะว่าเรามีผลไม้หลายชนิดเลยนะคะ พี่ป้อมจะใช้แอปเปิลเขียวค่ะ แอปเปิลแดง ชมพู่ สับปะรด แครอท ฝรั่ง แก้วมังกร กีวี มะเขือเทศราชินีค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย พริกขี้หนู และหอมแดงซอยค่ะ แล้วเมนูนี้เราจะเพิ่มน้ำมันรำข้าวลงไปในน้ำยำด้วยนะคะ พี่ป้อมจะเลือกใช้น้ำมันรำข้าวคิงค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีทำก็ง่าย ๆ ค่ะ เริ่มจากทำน้ำยำก่อนนะคะ เราก็ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำมะนาวเราก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ หอมแดงค่ะ พริกขี้หนูนะคะ แล้ววันนี้พี่ป้อมก็จะหยอดน้ำมันรำข้าวคิงลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำผลไม้ทุกชนิดใส่ลงไปเลยค่ะ ผลไม้เราสามารถที่จะเลือกได้ตามชอบนะคะ แต่ขอให้เป็นผลไม้สัก5สีค่ะ แล้วก็ปลาชิงช้างค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเบามือนิดนึงนะคะ เราก็ใส่แก้วมังกรทีหลังเพราะว่ามันจะได้ไม่เละด้วยนะคะ แล้วก็จะได้สีสวยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่กุ้งแห้งตามลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็สามารถตักพร้อมเสิร์ฟได้แล้วล่ะค่ะ
รับรองนะคะว่าเมนูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้รับสารต้านอนุมูลอิสระครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ แถมยังช่วยให้คุณผู้ชมนะคะ ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยอีกด้วย เพราะว่าในจานเมื่อสักครู่นี้ก็มีทั้งผลไม้หลากหลายสีสัน มีประโยชน์ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับผมนะครับในส่วนรายละเอียดเมนูครับว่าอยู่ดีๆทำไมปลาชิงช้างถึงว่ายเข้าไปลุยในสวนผลไม้ได้
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ป้อม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ต้องถามคนคนนี้
ะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ครับผมนะครับเมนูนี้คือชิงช้างลุยสวนผลไม้
ค่ะ
สรรพคุณวันนี้ที่เราจะเน้นกันนั่นคือเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ค่ะ
ยังไงอย่างไรครับ
พี่ป้อมก็ จะเลือกผลไม้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลือกผลไม้5สีเลยนะคะ เราเคยแนะนำกันแล้วว่าผักผลไม้ควรจะทานให้ได้5สี5กรัมใช่ไหมคะ5หรือ5กรอบ
ค่ะ อื
อือหือ
<laughs> นะ
ม
ผลไม้5สีเนี่ยเขาก็จะมีสรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระที่แตกต่างกันนะคะกลไกในการต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานะคะที่
ค่ะ
ทำให้เซลล์ต่างๆมันไม่เสื่อมวัยมันไม่แก่เร็วนะคะ แต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณต่างกันวันนี้เรามาดูที่สีแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือสีม่วงนะ
อือหือ
อืม
เริ่มจากประมาณม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงอะ
<laughs> สีรุ้งเลย
โอ้โห
<laughs> สีรุ้งนะคะ
นับเจ็ดสีห้าสี
ม่วงครามน้ำเงินก็จะเป็น มีสารแอนโทไซยานิน
ค่ะ
นะคะพวกนี้เนี่ย
อืม เมื่อกี้ก็แก้วมังกรเนอะ
ใช่ก็จะมีแก้วมังกรมีองุ่นม่วง
ชัดมาก
อ่าฮะ
องุ่นดำพวกนี้นะคะที่เราใส่เข้าไปหรือถ้าเป็นผลไม้ที่เราไม่ได้ใส่ไปแต่ไทยๆก็ลูกว่าเคยทานไหมทานแล้วปัก
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ม่วงเลย
อ๋อใช่ลิ้นม่วงปาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะอันนี้ก็ช่วยได้ถ้าฝรั่งหน่อยก็จะเป็นพวกบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่พวกนี้
ม่วง เปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ
พวกเบอร์รี่
อืม
เบอร์รี่นะคะทั้งหลายดำๆเนาะ
ค่ะ
อือหือ
อันนี้ม่วงไปละนะคะเขียว สีเขียว
กีวีเมื่อสักครู่นี้
กีวีฝรั่งนะคะหรือทั่วไปก็ได้แก่พวกมะนาวก็ใช่นะคะหรือพวกเขียวๆทั้งหมดชมพู่สีเขียวองุ่นเขียวพวกนี้ก็ได้จะมีสารลูทีนนะ
ฝรั่งใช่ไหมอ๋อฝรั่ง อ๋อ ค่ะ
อือหือ
ลูทีนเราเคยคุยกันแล้วว่าพวกนี้จะดูดซับแสงที่มีพลังมากที่สุดก็คือแสงสีฟ้าแสงสีน้ำเงินพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะช่วยในเรื่องของป้องกันในเรื่องบำรุงดวงตาได้ดีนะคะ
อืม การ การมองเห็น ค่ะ
อืม
กระดูกฟันพวกนี้จะช่วยได้ดีทีเดียวนะ
อือหือ
นี่
เขียวเหลืองส้มใช่ไหมคะก็จะมีเบต้าแคโรทีนอันนี้เราได้ยินคุ้นเคยคุ้นหูละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะก็พวกมะละกอ นะคะมี
เมื่อกี้มีแครอทไหม
เมื่อกี้มีแครอท
มะม่วงมีแครอทนะคะพวกนี้ก็จะมีเบต้าแคโรทีนเยอะนะพวกนี้
อ่า ค่ะ
อืม
ก็บำรุงหัวใจด้วยนะคะ
แต่ เราจะคุ้นนะคนในบ้านเราหรือว่าโดยส่วนมากจะคุ้นกับเบต้าแคโรทีนเยอะกว่า
ใช
จะรู้จัก
่
เยอะกว่าลูทีนเมื่อสักครู่
มากกว่าไง
ใช่
นี้อะไรเงี้ย
อืม
นะคะ
อือฮะ
เบต้าแคโรทีนเนี่ยก็จะบำรุงสายตาด้วยนะคะมักจะเป็นแหล่งของวิตามิน
ค่ะ
A นะคะ
อืม
เยอะมะละกอเนี่ยมะละกอแขกดำบ้านเราเลยนะคะกลุ่มนี้ก็มีวิตามิน
ใช่อุ้ยสีสดมาก
A เยอะมากนะ ก็จะช่วยเรื่องของการบำรุงสายตาเคยได้ยินไหมคุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่าถ้าอยากตาสวย
ค่ะ สายตา
เหมือนกระต่าย
ตาหวาน
ใช่ก็ต้องแบบ
<laughs> อยากสายตาดีอะไรเงี้ย
นะคะ
ทานผักบุ้งทาน
ต้องทานตำลึงผักบุ้งมะละกออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผักบุ้ ง
อืม
อ๋อนะคะ
ไม่แล้วร้านนี้ถ้ามีคนถามถึงเยอะว่าเวลารับประทานพวกแบบผักผลไม้ที่ออกสีเนี้ยสีส้มสีเหลืองเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาทานเยอะๆแล้วมือมันจะเป็นสี ที่บอกว่า
ถ้าทานเยอะ
อ่าฮะ
นะคะถ้าทานเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นได้เหมือนกันเขาก็จะมีสีมันก็จะมาเกาะตามผิวได้แต่ว่า
อืม เออเคยมีเหมือนกันนะ
ก็ถ้า ลดปริมาณการทานลงมันก็จะดีขึ้นภายใน 2-3
งั้นแสดงว่าทาน
เออ
สัปดาห์ได้
มากเกินไปก็ไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอครับหรือมันถ้ามากสะสมไปมันจะมีผล
จริง
หมายถึงว่าอย่าง
ร้ายแรงในด้านไม่
ๆมันก็ไม่มี
ใดอย่างหนึ่ง
ดีหรือเปล่า
ผลถ้าเป็นจากอาหาร
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นจากอาหารเนี่ยจะมักจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
อาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนั้นเนี่ยก็ต้องควรระวัง
อ๋ออาจจะมีผล
ถ้าเป็น
ใช่
อื
อาหารที่มาจากธรรมชาติ
นะคะ
ม
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้อง
คือ
อ๋อ
ห่วง
ร่างกายจะมีปฏิกิริยาถ้าอย่างช่วงไหนเราทานมะละกอเยอะไปหน่อย
ใช่
ใช่มือจะเหลืองโทษนะคะใช่มือ
มือมันจะเหลืองๆส้มๆไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
เหลืองเท้าเหลือง
ไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็จะถ้าเราลดปริมาณการทานลงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะนะคะ
อ๋ออือฮึ
นะคะสัก2 สัปดาห์
แต่กี้สามสีละ
ค่ะ
เหลืองแล้วใช่ไหมแฝดแดง
มาอีก อีกสี
อือฮึ
นะคะสีแดงก็จะมีไลโคปีนเยอะนะคะแดงก็นึกถึงเลือดนึกถึงหัวใจนะคะพวกนี้ก็จะ
นี่ นี่มะเขือเทศเลย ค่ะ
อ๋อ
บำรุงหัวใจนะสีแดงเมื่อกี้มีมะเขือเทศใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีก
ค่ะ มะเขือเทศมะเขือเทศราชินี อ่า
นอกจากนั้นมีมะเขือเทศใส่อย่างเดียวรู้สึก <laughs> นอกจากนั้นก็จะมีพวก
อ่าฮะ
สีแดงสด
สตรอเบอรี่
อือฮึ
อ๋อสตรอเบอรี่
นะคะพวก สีแดงๆทั้งหลาย
แตงโม
นะคะแตงโมพวกนี้ก็จะมีแตงโมนี่ก็คือจะเป็นแตงโมสีแดงนะแต่
ค่ะ อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ
แตงโมสีเหลืองเนี่ยตัวนี้จะไม่มี
ก็จะไปอยู่ในหมวด
นะคะจะไม่มี
อ๋อ
สีเหลืองส้มแทนนี้ป่ะ
สารต้าน ไ
อ๋อไม่เลย
อุ้ยแตงโมสีเหลืองไม่
ม่มีใช่จะไม่มีเลย
หมายถึงว่า ไม่มีประโยชน์หรือไม่มีสารต้านคะ
มันจะไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ว่าไว้นะคะเจ้าตัวเบต้าแค
อืม
อ๋อ
โรทีนหรือไลโคปีนไม่มี
โอ้ถ้าจะทานก็ทานสี
นะคะ
อ๋อ
แดงดีกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเลือก
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาเราไปซื้อแล้วไปเห็นแตงโมสีเหลืองซึ่งแพงกว่าสีแดงด้วยนะ
ใช่ถูกสีเหลืองแพงก่
ใช
ก็ไม่ต้อง
ว่า
ใช่
ทานก็ได้ดีกว่าเวลาจะเลือกทานจริงๆให้เลือกแตงโมสีแดง
นะคะ
สีแดง
ดีกว่าใช่ป่ะ
เราก็จะเลือกสีแดงดีกว่า
แต่ตอนนี้ต้องเตือนคุณผู้
อ๋อ
นะคะ
ชมนะครับระมัดระวังเรื่องของการทานแตงโมนิดนึงเพราะว่าแตงโมมันเป็นสารมันเป็นผลไม้ที่เวลาปลูกเนี่ยเขาจะอยู่ตามพื้นเพราะฉะนั้นเวลาตามชาวสวนเขาลดพวกยาฆ่าแมลง
ค่ะ ใช่ก็อาจ
ยาฆ่า
เขาก็จะ
จะมีแบบ
แมลง
สะสมเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นต้องล้างทำความสะอาดดีๆเพราะว่าที่ผ่านมามีข่าวเยอะ
ว่า ถูกค่ะ
ใช
เกี่ยวกับรับประทานแต่งโมแล้วก็เกิดสารพิษแล้วก็จนถึงขั้นเสียชีวิตไป
ถึงขนาด เพราะว่าเปลือกเขาก็จะบาง
ค่ะ
แล้วคือเขาจะคิดว่าไม่ต้องล้างไงเพราะว่าทาน
ค่ะ
เออ
เฉพาะเนื้อในไม่ได้ต้องล้างก่อนนะ
อืม ใช่
ใช่นะคะแต่ทีนี้รู้สึกว่าเมนูนี้ที่พี่ป้อมมาแนะนำนะคะก็ยกให้ฝรั่งเป็นนางเอกของเมนูนี้ทำไมถึง
อือฮึ
ค่ะ
เลือกฝรั่งเป็นนางเอกของเมนูนี้คะพี่ป้อม
คือช่วงนี้เนี่ยอากาศแปรปรวนนะฝนตกอะไรกันบ่อยอยากให้แบบเสริมวิตามินซีกันหน่อย
ค่ะ
อ๋
อ๋
นะคะ
อ
อ
ฝรั่งเนี่ยเชื่อไหม
ค่ะ
เป็นผลไม้ไทยๆที่มีวิตามินซีเยอะที่สุด
นี
อือหือ
นะเป็น่วิตามินซีเยอะที่สุดเลยนะคะ
ทานเยอะเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ทานได้นะคะถ้าไม่มีเบาหวานหรืออะไร
เออ
<laughs> นะคะ
ไม่แต่เบาหวานโดยส่วนมากก็จะทาน
ก็ทานได้แต่ว่าเราก็